อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับวงล้อหรรษานะครับกับเซเลน่านะครับเร็วปานสายฟ้านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่จะแนะนำช่องทางการเติมเงินนะครับไปดูกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำเว็บของ codashop กันนะครับซึ่งเว็บของ codashop เนี่ยสามารถเติมเกมได้หลายเกมเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเติมเกม Mobile Legends กันให้ดูนะครับซึ่ง Mobile Legends เนี่ยสามารถเติมได้ทั้งเพชรนะครับแล้วก็สมาชิกแสงดาวนะซึ่งวิธีการเติมง่ายๆเลยนะครับแค่กรอกนะครับ PID นะครับแล้วก็เลขเซิร์ฟเวอร์ด้านหลังนะครับทีนี้เราก็มาเลือกราคาเลยนะครับอย่างแสงดาวตอนนี้ราคาอยู่ที่440 เพชรนะครับเพราะว่าเปิดตัววันแรกนะครับมันจะลดราคาเราก็เติมไปที่485 เพชรนะครับหรือจะเติมมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็เลือกช่องทางชำระเงินนะครับซึ่งมีเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Rabbit Line Pay นะครับ แล้วก็ True Money นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับ AIS dtac นะครับ My 4G นะครับแล้วก็ Visa นะครับซึ่งพี่จะเลือกวิธีการเติมเงินเป็น Visa นะครับก็คือผ่านบัตร True Money Wallet นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกเลยว่าตัวละครชื่อนี้นะครับ เลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์ที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็จำนวนเงินที่เราจะต้องชำระนะครับพี่กดยืนยันนะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับให้เราเอาเลขบัตรนะครับจาก True Money Wallet นะครับกรอกลงไปเลยนะครับกรอกลงไปเลยเดี๋ยวพี่กรอกก่อนนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับให้กดชำระเงินตอนนี้เลยนะครับแล้วระบบเนี่ยก็จะส่งเพชรเข้า ID เราทันทีนะครับ ส่วนน้องๆที่ลาวนะครับก็สามารถเติม Codashop ผ่าน Unitel นะครับลาวเทเลคอมหรือ T-Plus ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับเพราะน้องๆเนี่ยแค่กรอกแค่เลข ID กับเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัวการโดนแฮ็ก ID ด้วยหรือสามารถเอาไปเปย์สาวๆได้นะดูเสื้อพี่ดิเป็นไงเป็นลายเพชรเลยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันต่อเลยแล้วกันนะครับของเซเลน่า skin นี้กันดีกว่าโหเปิดตัว <laughs> เหมือน ถ้าใครน้องๆดูการ์ตูนไอ้เรื่องไอ้บีดเทพมรณะ <laughs> ฮอลโลออกมาจาก <laughs> เพราะตอนแรกเขาออกมาเป็นเหมือนปีศาจเลยนะครับแต่จริงๆก็คือนางฟ้าแล้วนี่โอ้ Thunder Fat นะ โคตรสวยอ่ะ เฮ้ยจริงๆเนี่ยตอนล่างปกติสวยมากเลยแต่ตอนล่างปีศาจไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกันต่อเลยแล้วกันนะครับว่าจะได้กันเท่าไหร่จะได้กันตอนไหนนะครับแต่ส่วนมากเนี่ย มันจะได้ครั้งที่9ครั้งที่10อยู่แล้วนะครับ พี่จะเลือกแบนนะครับพวก emblem เพราะว่า emblem พี่ตันหมดแล้วนะก็จะเหลือแค่ผง magic dust นั่นแหละเพราะสุดท้ายแล้ว emblem มันก็มาแปลงเป็นผง magic dust เหมือนกันนะครับเพราะว่าลำโพงแต่เตอร์เนี่ยพี่ใช้ได้อยู่นะครับ แบนไปเลยครับ4อันนะครับ มาสุ่มครั้งแรกกันเลยดีกว่านะครับว่า จะได้อะไรนะครับในความคิดพี่เนี่ยอันแรกเนี่ยส่วนมากนะจะอยู่ที่แต่นะครับคูณ2 7วันผงเวทนะพี่ให้อยู่แค่3อันเนี้ยนานๆทีจะหลุดมาเป็นชิ้นส่วนสีชมพูนะครับมาดูกันเลยครับไป นั่นไง ตะและตะแต่มันแต่ไกลเลย รอบนี้นะครับมันมีโอกาสได้ทั้งฮีโร่นะครับกับ แต่เอาจริงนะในความรู้สึกพี่ก็น่าจะเป็นตั๋วคูณ2 7วันนะครับสุ่มครั้งที่2นะครับ สุ่มครั้งแรกที่เสียเพชรแล้วกันนะครับ90นะครับอันนี้พี่มีดาวเก่าอยู่นะ550นะครับนี่ไง ชิ้นส่วนสีชมพูนะครับครั้งต่อไปนะครับ130เพชรนะครับจริงๆก็เป็นเพชรนะนี้พี่มีดาวอยู่อย่างที่บอกนะครับรอบนี้พี่ว่าไม่ผงนะครับก็คูณ2แหละ ส่วนมากก็จะอยู่แนวๆนี้มา โอ้รอบนี้เขาแจกดีจริงๆนะได้ฮีโร่ฮาริสนะครับได้ทองมาอีก 10,000 กว่าๆนะ 902,000 แล้วนะครับทองครั้งต่อไปเนี่ย180เพชรนะครับยังมีดาวสะสมเก่าอยู่ยังมีบุญเก่าอยู่นะครับก็ใช้ดาวกันไปก่อนนะครับรอบนี้เนี่ย2อันนี้แหละนะ นั่นไง คูณ2 7วันนะครับครั้งต่อไปเนี่ย250แต่พี่มีดาวแค่155รอบนี้จะโดนหักเพชรแล้วนะครับพี่คิดว่าน่าจะเป็น skin นะครับไม่บาดัง ก็เซเลน่าแต่ว่าไม่ใช่เซเลน่า epic นะ <laughs> น่าจะเป็นเซเลน่าธรรมดานี่แหละไป250เพชรครับ นี่ไง skin ในนี้เป็นฮีโร่เซเลน่านะครับ ก็ได้ทองมาอีก10,000นะครับ ทองลืมล่ำตอนนี้เรายังเหลืออีก5อันนะครับที่ยังไม่ได้คือบาดัง skin บาดัง skin ฮาริสนะครับแล้วก็ผง500นะครับ พี่ว่าก็ ยังไงมันยังไม่ถึงเซเลน่าแน่นอนครับแต่พี่ภาวนาให้เป็นฮีโร่บาดังนะครับหรือไม่ก็ magic dust ไปเลยครับ350เพชรครับไป โอ้โหเห็นป่ะ มันเป็น magic dust ครับรอบนี้ขอให้เป็นฮีโร่นะครับเพราะว่า skin กับฮีโร่ทองเนี่ยพี่ยังได้ใช้นะชิ้นส่วนสีชมพูพี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับรอบต่อไปครับ490เพชรครับฮีโร่บาดังจงมา แม่ แม่นยังก็จับวาง ครั้งต่อไปนะครับมันจะเป็น skin นะครับไม่ ฮาริสก็ skin บาดังนะครับ690เพชรครับโอ้ตกใจเลย <laughs> ตกใจเลย ไป Skin นะครับ เหลือ2อันแล้วนะก็คือ skin เซเลน่ากับ skin ของฮาริสนะครับ ก็ภาวนานะ ว่าให้ได้เซเลน่าเลยจะได้เสียน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราต้องหมุนครบเลยครั้งต่อไป900เพชรครับไป เจ็บน้อยๆหน่อยเถอะอันจ้าจ้าช่วงนี้บุญมาวาสนาส่งครับดูการเปิดตัวแม่งปีศาจจริงๆดูดิ เปิดตัวโคตรน่ากลัวเลยครับแต่ว่าเนี่ยครับ ว้าวเป็นไง
When you gaze into the abyss, the abyss gazes back.
ยัง สวยอ่ะ ดูดิ โอ้โหนางฟ้าจำแลงมาแท้ๆ <laughs> สวยมากเลยนะครับนี่คือถ้าเกิดบอกว่าเป็น skin ของไทยนี่ยังได้เลยนะแต่งอีกนิดนึงนะใส่ลายไทยเข้าไปหน่อยนี่เป็น skin ไทยได้เลยนะ Thunder Fat ครับ แล้วพี่ก็เล่นฮีโร่ตัวนี้ <laughs> ไม่ค่อยจะรอดด้วยนะครับ อย่างน้อยรอบนี้เสียน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าพี่มีดาวอยู่500ใช่ไหมก็เสียเพชรไปประมาณ 2,500 ครับก็ได้เรื่องอยู่ครับก็โอเคครับจบคลิปนี้นี้แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ